นี่ล่ะค่ะ ทาวน์โฮม 2 ชั้นของ ไอลีฟ ไพร์ม ประชาอุทิศ 90 หน้ากว้าง 5.7 เมตร 4 ห้องนอนกับ 3 ห้องน้ำ โอ้โห เขามีเพิ่มเติมมาถึง 8 ฟังก์ชันค่ะคุณ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit และโครงการ ไอลีฟ ไพร์ม ประชาอุทิศ 90 ค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนได้ยินชื่อโครงการนี้ได้ยินแบรนด์นี้เนี่ยนึกออกเลยนะ เพราะว่าเขาจะเด่นมากในเรื่องของการดีไซน์แบบบ้านให้สวยแล้วก็อยู่สบาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลักๆ คอนเซปต์ที่เขาวางไว้สำหรับการพัฒนาโครงการเนี่ย 4 ข้อค่ะ Eco Smart Easy Maintenance Regeneration แล้วก็ Flood Protection ซึ่งเราก็ว่ามี 4 ข้อนี้มันก็ลงตัวแล้วนะ มันก็ครบแล้วนะสำหรับการเลือกซื้อบ้าน แต่ ที่นี่ไม่พอค่ะ ที่นี่ไม่หยุด ยังคงคิดยังคงพัฒนาไอเดียต่างๆ เพื่อรองรับการอยู่อาศัยให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เนี่ยทาวน์โฮมของ ไอลีฟ ไพร์ม ประชาอุทิศ 90 เขามีเพิ่มเติมมาถึง 8 ฟังก์ชันค่ะคุณ คืออนาคตหลังจากที่โควิดหมดไปเนี่ยไม่แน่นะ วิถีชีวิตของเราไลฟ์สไตล์ของเราอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะฉะนั้นบ้านอยู่อาศัยเนี่ยจะต้องตอบโจทย์การอยู่อาศัยให้ได้ดีที่สุดมากที่สุด เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า 8 ฟังก์ชันที่ว่ามีอะไรกันบ้างอยู่ด้านใน มาค่ะ เข้าไปดูกัน นี่ล่ะค่ะ ทาวน์โฮม 2 ชั้นของ ไอลีฟ ไพร์ม ประชาอุทิศ 90 หลังนี้มีชื่อว่าคัทริยานะคะ ซึ่งที่ดินเริ่มต้นของทาวน์โฮมที่นี่เนี่ยจะเริ่มประมาณ 20 ตารางวาขึ้นไปค่ะ แล้วก็คุณดูการออกแบบนะ นี่ หน้ากว้าง 5.7 เมตร อันนี้มันทำให้ได้ฟังก์ชันแรกเลย นั่นก็คือ Parking FX ค่ะ 5.7 เมตร จอดรถได้ 2 คัน ซ้ายและขวา ได้อย่างสะดวกแล้วก็สบาย รวมถึงโครงสร้างของโรงรถค่ะ แยกออกจากโครงสร้างของตัวบ้าน เพราะฉะนั้นป้องกันปัญหาการทรุดตัวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้เสร็จเรียบร้อยเลย นี่แค่ฟังก์ชันแรกนะ อีก 7 ฟังก์ชันที่เหลืออยู่ในทาวน์โฮมหลังนี้ ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอย 125 ตารางเมตร 4 ห้องนอนกับ 3 ห้องน้ำ โอ้โห รองรับการใช้ชีวิตพื้นที่ชีวิตของคุณ จุใจอิ่มเอมแน่นอน เข้ามาดูค่ะ มา โอ้ยน่าอยู่เนอะ เนี่ยค่ะ ภายในทาวน์โฮมแคทริยาของ ไอลีฟ ไพร์ม ประชาอุทิศ 90 หน้ากว้าง 5.7 เมตร มันทำให้พื้นที่ภายในบ้านเนี่ย มันมีความโปร่ง มันมีความสบาย แล้วก็ได้โถงกลางชั้นล่างที่กว้างแบบนี้ด้วย มันจะเป็นพื้นที่ Common Area ของคุณค่ะ สมาชิกในครอบครัวใช้เวลาร่วมกันได้อย่างสะดวก นี่ Living นั่งเล่น แล้วก็เป็นโซนรับแขกในตัวอยู่ด้านหน้า ด้านใน วางโต๊ะอาหาร 4 ที่นั่งได้กำลังสวยกำลังลงตัวเลย แล้วก็มีฟังก์ชันที่เรียกว่า Easy FX อะไร Easy การดูแลบำรุงรักษาในอนาคตค่ะ อ้าวยกตัวอย่างเลย เนี่ย วัสดุปิดผิวของบันได เป็นวัสดุทดแทนไม้นะคะ นั่นก็คือมันได้ความแข็งแรง มันได้ความทนทาน ไม่กลัวความชื้น ไม่กลัวปลวก แล้วก็อย่างที่2ด้านนี้ ตำแหน่งของห้องน้ำค่ะ ชั้นล่างกับชั้นบน ตำแหน่งตรงกัน มันสะดวกตรงไหน มันสะดวกตรงที่อนาคต คุณอาจจะมีการซ่อมบำรุงในเรื่องของท่อน้ำอะไรต่างๆ มันทำได้ง่าย มันทำได้สะดวก แล้วก็ไม่เลอะเทอะไปส่วนอื่นๆของบ้านด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ด้านนี้ค่ะ คือในส่วนของประตูหน้าต่างที่อยู่ภายนอกนะคะ เขาจะมีขอบปูนที่เรียกว่า Double Protect ค่ะ อยู่ข้างล่างตรงนี้ อันนี้จะช่วยป้องกันน้ำรั่วซึมเข้ามาภายในบ้าน รั่วซึมได้ยังไง รั่วซึมก็เนื่องจากในส่วนของขอบกระจกเนี่ยที่มีการยาด้วยซิลิโคนเนี่ยอนาคตก็อาจจะเสื่อมสภาพไป เวลาฝนตกฝนสาดน้ำก็จะซึมเข้ามา แต่เข้าบ้านไม่ได้ เพราะว่าติดขอบปูนตรงนี้นั่นเองดูสิ งานคิดเขาละเอียดนะ ถึงอนาคตข้างหน้า 5 ปี 10 ปี 20 ปี คุณยังอยู่บ้านนี้ โดยที่เราดูแลรักษามันได้ง่าย แล้วก็สะดวกด้วย ยังไม่พอนะคะ ยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Eco FX ด้วย Eco ก็คือการประหยัดพลังงาน มีอะไรบ้าง นี่อันแรกเลย ประตูหน้าบ้านกระจกเขียวตัดแสงนะคะ บานใหญ่ๆเนี่ยมันจะช่วยกรองความร้อนที่จะเข้ามาในตัวบ้านด้วยนะ แล้วก็ขณะเดียวกันบนชั้น 2 ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นเขาติดตั้งพัดลมดูดอากาศให้เป็นมาตรฐานเลยนะ ซึ่งมันจะช่วยให้การไหลเวียนการถ่ายเทอากาศภายในบ้านเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้น ภายในบ้านของเราก็จะไม่สะสมความร้อน พอไม่สะสมความร้อน เราก็เปิดแอร์น้อยลง พอเปิดแอร์น้อยลง ค่าไฟเราก็จ่ายน้อยลงด้วยอ้าวแล้วก็รวมถึงนี่ค่ะ หลอดไฟส่องสว่างภายในบ้านให้เป็นหลอด LED ทั้งหมดนะคะ ซึ่งหลอดไฟชนิดนี้มันก็มีคุณสมบัติที่สิ้นเปลืองพลังงานน้อยกว่าหลอดไฟแบบเก่า โอ้โห เนี่ยคิดไว้ให้ละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับการอยู่อาศัยจริงๆ รวมถึงฟังก์ชันนี้ Extra FX ค่ะ มีห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่าง คือถ้ามีผู้สูงอายุนี่ห้องนี้เป็นห้องนอนที่สบายเลยนะ ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันได ใช้ห้องน้ำก็สะดวก แล้วคุณดูsizing วางเตียงใหญ่ได้ค่ะ ตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้ง วางได้ หรือห้องนี้มันก็มีความอเนกประสงค์ในตัวของมันเอง ไม่เป็นห้องนอนคุณจะทำเป็นห้องอะไรดีล่ะ ห้องทำงานส่วนตัวไง เพราะว่าอนาคตการ work from home อาจจะกลายเป็นวิถีชีวิตประจำวันของคุณก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นห้องออกกำลังกาย นี่เอาลู่วิ่งมาวาง มีดัมเบลสักหน่อย โอ้ มียิมส่วนตัว ไม่ต้องออกไปจากบ้าน ห่างไกลเชื้อ สบายสบาย บ้านก็สวย คนอยู่ก็สวย หุ่นดี พริ้วพริ้วไหวไหวไปดูต่อกันดีกว่า ยังไม่หมด นี่ไง คือโถงกลางที่กว้าง common area ที่กว้างเนี่ย นอกจากมี living มีโต๊ะอาหารแล้ว คุณยังสามารถเพิ่มเติมในส่วนของ pantry หรือว่าเคาน์เตอร์บริเวณนี้ก็ได้ แล้วก็หลังบ้านอันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าน่าจะเกือบ 100%อ่ะ คนอยู่ทาวน์โฮมก็ต้องต่อเติมหลังบ้าน ที่นี่เตรียมในส่วนของ Kitchen FX เอาไว้ให้ค่ะ โอ้โห คือมาตรฐานนะ เขาก็จะเทพื้นปูกระเบื้อง แล้วก็เตรียมระบบควบประปาสุขาภิบาลไฟฟ้าต่างๆ ไว้สำหรับให้คุณเพิ่มเติมห้องครัว เหลือแค่ชุดครัวสวยๆ ที่คุณจะเลือกตามที่คุณชอบ แล้วก็วัสดุมุงหลังคา เลือกดีๆนะคะ มันจะได้ความสวยแบบนี้ หรือว่าถ้าไม่อยากเลือก Copy เลยค่ะ ไอเดียของโครงการเอาไปทำไว้ในบ้านคุณได้เลย ของดีๆ แบบนี้เขาไม่หวงไอเดียค่ะ เข้าท่าบนชั้น 2 แล้วค่ะ โอ้โห นี่ไอเดียอีกแล้ว พื้นที่ใช้งานค่ะ โถงกลางเนี่ย ยังมีส่วนที่เรียกว่า Family FX ค่ะ เป็นไอเดียว่า เฮ้ย คุณสามารถมีมุมสำหรับนั่งอ่านหนังสือได้นะ จัดชั้นวางของให้มันสวยๆ มีต้นไม้มาประดับเนี่ย bean bag สักอันก็ได้เป็นมุมนั่งอ่านหนังสือส่วนตัวที่สบายจริงๆ แล้วก็นี่ไงคะ ที่บอกพัดลมดูดอากาศเห็นไหมทำให้การถ่ายเทอากาศภายในบ้านเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โอ้โห งานคิดละเอียดเนี่ยขอให้บอกที่นี่เขาค่ะ นั่นน่ะ ปลั๊กไฟอยู่บนเพดาน เอาไว้สำหรับติดตั้งเราเตอร์ Wi-Fi ไงคะ คุณไม่ต้องหาปลั๊กพ่วง คุณไม่ต้องเดินสายไฟใหม่ให้มันยุ่งยาก เขาคิดไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็ข้างบนนี้ 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำ ด้านนี้เป็น Master Bedroom โอ้กว้างเนาะ คือแน่นอนค่ะ Master Bedroom เนี่ยให้พื้นที่กว้างอยู่แล้ว แล้วก็เติมฟังก์ชันที่เรียกว่า private FX เข้ามาด้วย นั่นก็คือห้องน้ำส่วนตัวที่สวยแล้วก็ใช้งานสะดวกสบายมาก ส่วนแห้ง พื้นที่ shower แล้วก็อย่าลืมนะ ห้องน้ำเนี่ยอยู่ตรงกับห้องน้ำชั้นล่าง โอ้ การดูแลรักษาง่าย หน้าต่างระบายอากาศมีทำให้ห้องน้ำเราเนี่ยแห้งไม่อับชื้น แล้วก็รวมถึงด้านในค่ะ คุณดูเตียงใหญ่วางได้สบายนะ แล้วก็โอ้อีกอย่างหนึ่งนี่ กิมมิคกิมมิค ปลั๊กไฟ อันนี้ยกออกให้เห็นเลย เห็นไหมคะ เป็นปลั๊กที่มี USB ด้วย ซึ่งแบบนี้ปลั๊กแบบนี้จะมีอยู่ 2 จุด ก็คือใน Master Bedroom แล้วก็ที่บริเวณ Living Room อยู่ชั้นล่าง เห็นไหม เตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จ iPad มันง่าย วางปุ๊บ เสียบปั๊บได้เลย แล้วก็รวมถึงนี่การออกแบบไอเดียการตกแต่งเห็นไหม ใส่ partition เข้ามาปลายเตียง คุณก็สามารถมีพื้นที่ walk-in closet สวยนะ แบบนี้สะดวกมาก เห็นไหมตู้เสื้อผ้าใช้เป็นบานเลื่อนนะคะ ถ้าเป็นบานสวิงเนี่ยมันจะเปลืองพื้นที่ไปเปล่าๆ เป็นบานเลื่อนแบบนี้ ประหยัดพื้นที่ดีด้วย มาดูต่อ ขอพาดูห้องน้ำที่ 2 ก่อนนะ ชอบมากเลยด้านนี้ ที่ชอบเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นห้องน้ำที่โปร่งที่สุด นี่ โซน shower เนี่ย ไม่ใช่แค่หน้าต่างนะคะ ยังมีระเบียงอยู่ด้านนอกที่คุณสามารถจัดเป็นสวนได้สวยๆ ปลูกต้นไม้ แล้วไม่ต้องกลัวโป๊ค่ะ เพราะว่าบานกระจกตรงนี้เขาให้เป็นกระจกขาวขุ่น ข้างนอกอ่ะมองไม่เห็นอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้แสงสว่างด้วย แล้วก็ได้การระบายอากาศที่ดีมากๆเลย มาดูกันต่อค่ะ อีก 2 ห้องนอนอยู่ด้านหลังแบ่งกันซ้ายขวานะคะ ห้องนี้ก่อน โอ้ยคุณดูสิ กว้างเห็นไหม วางเตียงไซส์ใหญ่ได้ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆสำหรับการใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ย วางได้ครบลงตัวจริงๆ แล้วก็มีฟังก์ชันที่เรียกว่า Work and Life FX ด้วยเห็นไหมคะ นอกจากเป็นห้องนอนแล้วเนี่ย คุณอาจจะปรับให้เป็นห้อง ขายของออนไลน์ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าทำธุรกิจนี้อยู่เนี่ยเห็นไหม งานไฟงานโทรศัพท์วางได้เนี่ย shelf สำหรับโชว์ของขายกระเป๋าค่ะ เอ๊ะเวลาเขาไลฟ์ออนไลน์เขาทำไงกันนะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาอะไรอย่างนี้เหรออ่ะแล้วแต่ค่ะไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะอีกหนึ่งห้องด้านนี้มาดูค่ะ เห็นไหม คือ ทุกห้องเนี่ยมีความน่าอยู่แล้วก็น่าสบายเนี่ย ชุดนี้เตียง3 ฟุตครึ่งกำลังลงตัวเลย โต๊ะทำการบ้านมีตู้เสื้อผ้ามี ทุกสิ่งทุกอย่างสวยงาม คุณสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยได้ตามที่คุณต้องการนะคะ ห้องไหนคุณจะเอาไว้ทำอะไร คือมีห้องเยอะ มีพื้นที่เตรียมไว้ให้พร้อมเนี่ยมันง่ายอยู่แล้วสำหรับการใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่ฟังก์ชันดีๆ ภายในบ้านนะคะ แต่ว่าพื้นที่ส่วนกลางของ ไอลีฟ ไพร์ม ประชาอุทิศ 90 ไม่ว่าจะเป็นภายในสวนพักผ่อนที่เป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ มีฟังก์ชัน Eco FX ด้วยนะ นั่นก็คือไฟส่องสว่างเนี่ยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์เนี่ยเห็นไหม ช่วยประหยัดค่าไฟส่วนกลางของลูกบ้านไปได้อีก แล้วก็การรักษาความปลอดภัยเนี่ยแน่นหนาแน่นอน 24 ชั่วโมงเนี่ยรปภ.กับกล้อง CCTV เนี่ยเขาทำงานตลอดเลยนะคะ การเข้าออกโครงการใช้ Easy Pass โอ้ เข้าออกได้สะดวกสบายเหมือนทางด่วนเลย อยากเห็นของจริง ก็เรียนเชิญที่โครงการเลยค่ะ ประชาอุทิศ 90 เดินทางไม่ยากเลย เพราะว่าเข้าออกจากหลายเส้นทางมากๆ มาทางประชาอุทิศ มาทางสุขสวัสดิ์ก็ได้ ทางฝั่งของพระราม 2 ก็ได้ ผ่านพุทธบูชา ผ่านถนนท่าข้าม ผ่านถนนบางขุนเทียน คือซอยแถวนี้ข้างในเนี่ยเชื่อมโยงถึงกันได้หมด หรือการเดินทางเข้าไปทำงานในพื้นที่ใจกลางเมือง ออกไปทางสุขสวัสดิ์นะคะ มีทั้งสะพานภูมิพล วงแหวนอุตสาหกรรม ลงถนนพระราม 3 มีทั้งทางด่วนขั้นที่ 1 สะพานพระราม 9 เข้าไปในเขตพื้นที่ CBD ได้ทั้งหมดเลย หรือว่าจะไปพื้นที่โซนอื่นๆ แนะนำค่ะ ออกทางสุขสวัสดิ์จะมีทางด่วนกาญจนาภิเษกหรือว่าวงแหวนรอบนอกด้านใต้นั่นเอง โอ้โห เพราะฉะนั้นเชื่อมโยงหมดเลย พื้นที่ปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร เดินทางง่ายอย่างแน่นอน แล้วก็ในย่านของประชาอุทิศ 90 ต้องบอกว่า โอ้โห การเจริญเติบโตสูงมาก นั่นก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Community Mall นะ โรงเรียนชั้นนำ ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ บริการต่างๆ โอ้โห เข้าขั้นเหลือเฟือค่ะ เยอะจริงๆ แล้วก็อยากให้มาเห็นทาวน์โฮมของที่นี่ ถ้าคุณกำลังเลือกที่อยู่อาศัยในโซนของประชาอุทิศสุขสวัสดิ์พระราม 2 แล้วก็อยากให้เข้ามาดูค่ะ ทาวน์โฮม 2 ชั้น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ กับอีก 8 ฟังก์ชัน ที่จะรองรับตอบโจทย์การใช้ชีวิตให้สะดวกแล้วก็สบายมากที่สุด แวะเข้ามานะคะ ไอลีฟ ไพร์ม ประชาอุทิศ 90 ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ